สวัสดี ทำไมดูมืดๆ สวัสดีสายลมหนาว อากาศเย็นจัง อากาศเย็นนะครับ ที่นี่คือ วังน้ำเขียวนะครับ ที่มีห้องพักประมาณ 40 ห้องนะครับ ถูกจองเต็มหมดเลยทั้ง 40 ห้อง <coughs> ยังเป็นควันหลง <coughs> เทศกาลปีใหม่อยู่นะครับ
你打这里什么？
แต่วันนี้ไม่ค่อยมีหมอก เราอยู่ในส่วนของด้านท็อปด้านบนนะครับ และพักในส่วนที่เรียกว่าแคมปิ้ง เป็นลานเหมือนเป็นลานเฮลิคอปเตอร์นะครับตรงนี้ มีสระน้ำด้วยนะครับ property นี้ สร้างอยู่บนไหล่เขาแล้วก็บนภูเขานะครับ อากาศเย็นสบายจริงๆ ได้ยินเสียงนกร้องไหมครับ นี่เป็นห้องน้ำนะครับ สร้างอยู่บนไหล่เขาป่าไผ่นะครับ ที่นี่คือเวลาเวียน วังน้ำเขียวนะครับ เข้ามาเส้นเขาแผงม้า ถ้าถัดเลยลงไปในชุมชน ไม่ไกลนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ดูกระทิง แล้วก็แถวนี้ก็จะมีหมี มีช้าง และมีกระทิงนะครับ เป็นยอดเขานะครับ สลับซับซ้อน ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ผู้คนเดินทางกลับไปทำงานนะครับ วังน้ำเขียวปากช่องก็จะเป็นจุดแวะพัก ของพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาเนาะ ที่จะกลับ ไปสู้งาน หลายคนนะครับกับอีสานเสร็จแล้วก็จะแวะพักที่ วังน้ำเขียวนะครับ ก่อนที่จะไปทำงานที่ระยองแล้วก็ชลบุรี สวัสดีปีใหม่ครับ ลุยเลาะม่วน Channel อากาศ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 17 องศาครับ ประมาณนั้นครับ 16-17 องศานะครับ ให้ดูบรรยากาศตรง จุดที่เราพักนะครับ เราเลือกพัก ที่เป็นเต็นท์นะครับ ที่เป็นแคมป์นะครับ แคมป์ที่นี่จะมีแค่ 4 หลังนะครับ แต่ว่ามี property ห้องอื่นๆอีกรวมทั้งหมดประมาณ 40 ยูนิต 40 ห้องนะครับ ที่นี่จะเรียกว่าพรีเมียร์แคมป์นะครับ เป็นเต็นท์ขนาดใหญ่พักได้ประมาณ4คนเนาะ ตรงนี้เรียกว่าวังน้ำเขียวนะครับ จุดที่เราพัก เรียกว่าเวลาเวียนนะฮะ เวลาเวียนวังน้ำเขียว มีชาวต่างชาตินะครับ เมื่อเช้าเดินมาเห็น มีเด็กพูดภาษาอังกฤษสไตล์ฮ่องกงสิงคโปร์นะครับ ชาวต่างชาติก็รู้จักที่นี่นะครับ ตอนวิ่งรถเข้ามา เห็นป้ายโฆษณา รีสอร์ทนี่เต็มเลยสองข้างทาง นี่อยู่บนเขานะครับ เขาสร้างไหล่เขา เขาทำ เป็น ถนนรอบๆเขานะครับ เป็นเวียนเขานะครับ แล้วก็จะมี property ต่างๆ ส่วนด้านล่างที่เราเห็นตรงนี้คือห้องอาหารนะครับ ที่นี่เขาจะขายพร้อมกับอาหารนะครับ มีห้องอาหาร มี breakfast นะครับ room and breakfast ขายคู่กัน แล้วก็มี mini zoo หรือว่าสวนสัตว์เล็กๆนะครับ คนที่มาพักที่นี่ก็จะได้ตั๋วเข้าชมสวนสัตว์นะครับ เดี๋ยวตอนไปชมสวนสัตว์จะ เปิดให้ชมนะครับ จะถ่ายให้ดูนะครับ ตอนที่ไปชมสวนสัตว์เนาะ เรียกว่า mini zoo นะครับ ที่นี่จะใช้คำว่าเวลามาเล่นในการตั้งชื่อสถานที่ต่างๆ อย่างเช่นโซนด้านบนก็เรียกว่า timeless moment นะครับ เป็นลานกิจกรรมนะครับ ห้องอาหารก็จะเป็น clockwise นะครับ ย้อนเวลาอะไรอย่างนี้ ที่นี่ชอบเล่นคำกับคำว่าเวลานะครับ มีสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำด้านล่าง อยู่ใกล้ๆกับห้องอาหารนะครับ อยู่ Restaurant Clockwise ก็ เจ้าหน้าที่บอกว่า ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดว่ายน้ำ ใส่กางเกงขาสั้น เสื้อกล้ามก็เล่นน้ำได้แล้วนะครับ สระว่ายน้ำเป็นส่วนกลาง แต่ property หลาย property ก็จะมี สระน้ำส่วนตัวนะครับ หลายคนก็ตั้งใจมาพักนะครับ หลายคนก็ พักระหว่างทางที่เดินทางกลับ อีสาน นะครับ อย่างเช่น กลับจาก จังหวัดอีสานที่จะไปทำงานเส้นนี้ก็คือ วังน้ำเขียวกบินทร์บุรีฉะเชิงเทราเส้นนี้นะครับ ที่จะไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นชลบุรีระยองนะครับ อันนี้คือกลุ่มลูกค้า เขาด้านหลังมีหลายลูกนะครับเป็นสลับซับซ้อน แต่ว่ากิจกรรมที่คนนิยมมาในโซนนี้มาเที่ยวที่นี่มากที่สุด นั้นก็คือ ก็จะเป็น ไปดูกระทิงนะครับ กระทิงอยู่ที่แถวคลองทรายนะครับตำบลคลองทรายก็จะเป็นจุดดูกระทิงนะครับ แต่เมื่อวานเราแวะ ดู พุทรานะครับ สวัสดีครับ หนาวฮะ <laughs> หนาว เราแวะดูพุทรา คุณแม่ที่ร้านขายพุทราก็บอกว่า ช้างออกมานะครับ ช้างป่า ออกมา กินต้นกล้วยเขาบอกกินยอดมะพร้าว แล้วก็กินต้นกล้วยนะครับ ตอนนี้มีต้นมะขามด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนทักทายกันได้นะครับ อันนี้คือ พรีเมียมแคมป์นะครับ ที่นี่จะเป็น Pet Friendly Pet Friendly นะครับ แล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นที่เลี้ยงกระต่ายนะครับแต่ยังทำไม่เสร็จ ใครอยู่ที่ไหนบ้างครับ กลับไปทำงานกันหรือยัง หรือว่ายังอยู่ในช่วง ลาพักผ่อนอยู่ เป็นโซนป่าไผ่นะครับ เห็นความสวยความงามของที่นี่หรือยังครับ เสียงนกร้อง ได้ยินเสียงนกร้องนะครับ อากาศหนาวมาก ดูต้นไผ่ไปก่อนนะครับ ขออนุญาตไปเอาเสื้อกันหนาว อากาศเย็นสดชื่นนะครับ เข้ามาก็ทักทายกันนะครับ ตอนนี้ใครอยู่ที่ไหนบ้างแล้วครับ วันนี้คือวันศุกร์แห่งชาตินะครับ ก็หลายคนก็จะลากันต่อหรือว่าลองฮอลิเดย์กันไปเลย อย่างสำหรับเราก็ลาพักร้อนต่อนะครับ อยากจะมีช่วงเวลาที่ยาวนาน ทำงานมาทั้งปีก็รู้สึกเหนื่อยนะครับ ได้ลาพักผ่อนบ้างนะครับ ทำกิจกรรมกับครอบครัว ส่วนด้านบนนะครับจะเป็น Family นะครับ มีครอบครัวมีเด็กน้อย น่ารักน่ารักหลายคนนะครับ ก็ประสบการณ์ของชีวิตของเด็กน้อยเนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะพามาเที่ยวพักผ่อน ที่นี่คือที่ได้กลุ่มลูกค้าเยอะก็จะเป็นครอบครัวและ Family นะครับ เพื่อนๆอยู่ที่ไหนกันบ้างครับตอนนี้ เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่เอ่ย กลับไปทำงานกันหรือยัง อยู่จังหวัดไหน ส่งข้อความทักทายกันได้นะครับ นานทีปีหนที่พิธนาจะมาไลฟ์นะครับ วันนี้เห็นอากาศดี เย็นสบาย นั่งอยู่เพลินๆชิลๆ ก็เลยอยากจะขอไลฟ์เพื่อเก็บบันทึกความทรงจำนะครับ โซนนี้เป็นป่าไผ่ ไม่แน่ใจว่าป่าไผ่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่าเขาปลูกนะครับ แต่ข้อดีของต้นไผ่คือเขาจะยึดดินให้แน่นนะครับ รากของเขาจะทำให้ดินแน่นเนาะ ดินไม่สไลด์นะครับ ก็อาจจะเป็นการปลูกก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นป่าไผ่ธรรมชาติก็ไม่แน่ใจ แต่โซนที่เราอยู่นี่ก็คือโซนป่าไผ่ เป็นโซนท็อป โซนด้านบนที่สุดนะครับ ด้านบนอยู่ลานกิจกรรม มองดูเป็นเหมือนลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะครับ โซนด้านหลังก็จะมีแท้งน้ำ มีห้องน้ำส่วนกลางสำหรับคนที่มาแคมปิ้งนะครับ เพราะว่าแคมปิ้งนี้จะ ใน4แคมป์4เต็นท์นี้จะไม่มีห้องน้ำด้านในนะครับ มีแอร์ เป็นห้องที่มีแอร์ แต่ว่าไม่มีห้องน้ำ ห้องน้ำต้องเดินไปตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นห้องอาบน้ำอุ่น ห้องสุขานะครับ 2 ห้อง สำหรับ4เต็นท์ เฉลี่ยก็คือ 2 เต็นท์ 1 ห้องน้ำเนาะ เพื่อนๆกลับไปทำงานกันหรือยังครับ กลับไปทำงานกันหรือยังเอ่ย หรือว่าลาต่อเหมือนกันนะครับ วันนี้คือวันศุกร์แห่งชาติเนาะ สำหรับตัวเราเราก็ลายาวนะครับ เพื่อให้มันหยุดได้ต่อเนื่องกัน นานๆจะได้ลานะครับ เสียงนกร้องนะครับได้ยินเสียงนกร้องไหมเอ่ย ที่พักที่นี่เรียก แห่งนี้คือสถานที่นะครับชื่อเวลาเวียน ใช้โซลาร์เซลล์เนาะ โซนนี้ใช้โซลาร์เซลล์ ประหยัดพลังงานเป็นพลังงานธรรมชาติ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับ เล่าให้ฟังเมื่อวานแวะ ซื้อพุทรานะครับคุณแม่ที่ร้านขายพุทราบอกว่า แถวนี้มีช้างออกมากินกล้วยนะครับเขาชอบมากินต้นกล้วย กินยอดมะพร้าวนะครับ แต่ถัดไป หมู่บ้านใกล้ๆกันก็จะมี กระทิงนะครับเป็นกระทิงตัวใหญ่สีแดงๆน้ำตาลแดงนะครับ เรียกว่าชุมชนคลองไทรหรือว่าบ้านคลองทรายนะครับคลองทราย บ้านคลองทรายเป็นจุดที่คนเขาไป ดูกระทิงกันนะครับ แต่สำหรับ สถานที่ที่เรามาเที่ยววันนี้ ชื่อว่าเวลาเวียนนะ ห้องพักที่จองมาก็จะรวมอาหารเช้าแล้วก็จะรวมตั๋วเข้าชม มินิซูนะครับ มินิซูก็คือ สวนสัตว์เล็กๆนะครับเป็นสวนสัตว์เล็กๆให้ทุกคนได้เข้า เที่ยวชม แล้วก็ตั้งใจว่าจะไปเที่ยววันนี้แหละครับมินิซู เดี๋ยวเราจะไปมินิซูกันตอนบ่ายนะครับ ของเราจะไม่หนาวมากเท่าไหร่นะครับเพราะเราอยู่สเต็ป ชั้นรองลงมาอีกหน่อยชั้นหนึ่ง จะมีเขาบังลมให้เราเราก็เลยจะไม่หนาวมาก ที่นี่จะเป็น Family นะครับ ได้ยินเสียงนกร้องไหมครับอยู่กับธรรมชาติ เป็นป่าไผ่นะฮะ นอกจากคนไทยแล้วก็มีต่างชาติมาเที่ยวด้วยนะครับ ไปดูตรงนี้กัน ดูขวดน้ำเวลาเวียนรีสอร์ท Luxury Green Resort in เขาใหญ่ วังน้ำเขียวนะครับ เขา set up ตัวเองในชื่อนี้นะ เวลาเวียนรีสอร์ท Luxury Green Resort in เขาใหญ่ วังน้ำเขียว น้ำนี้ผลิตมาจากในเมืองนะครับ สำหรับเช้านี้ ใครที่เพิ่งเข้ามา ทักทายกันด้วยนะครับ เขาเอนเกจจับมือกับ YT นะครับ ด้วยการไลฟ์สดเนาะอ๋อ มีรถวิ่งมาตรงนี้ ข้างล่างอาจจะเป็นที่พักพนักงานนะครับ ไม่แน่ใจ เห็นมีพนักงานขับรถขึ้นลงขึ้นลงประจำตรงนี้ คนที่สร้างที่นี่ฉลาดมากนะครับ ในการออกแบบดีไซน์ สำหรับเช้านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ รอบหน้าเนาะ สวัสดีครับ มีเพื่อนเข้ามา2คน ส่งเสียงทักทายหน่อยครับ ให้ชมบรรยากาศวังน้ำเขียวครับ อากาศเย็นสบายนะครับ 17-19 องศา อยู่บนยอดเขาเนาะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ อยากจะไลฟ์ Engage สักครึ่งชั่วโมงนะครับ พรีเมียมเต็นท์นะครับ พรีเมียมแคมปิ้ง สวัสดีครับ ขอปิดไลฟ์นะครับ